สวัสดีค่ะตั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนั้นด้วยค่ะเด้อคลิปนี้มาตามต่อแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลงวดประจำวันที่สองค่ะ วันที่สองมกรา เป็นชุดแรกก็ว่าได้ละค่ะ เก๋ลำไยเพิ่งมีเวลาลงค่ะ ช่วง หลังจากหวยออกมากะพี่สาวว่าสบายค่ะ เดี๋ยวก็ลูกค่ะค่ะแน่ค่ะ เขาโรงพยาบาล แลนออกแลนเขาโรงพยาบาลอยู่ค่ะบอกได้ลงตัวเลขเนาะ ค่ะ ช่วงนี้กะใกล้เทศกาลปีใหม่ละค่ะใกล้วันหยุดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นงวดประจำวันที่สองค่ะ คลิปนี้เป็นงวดประจำวันที่สองค่ะ วันที่สอง ที่สองมกราค่ะ หกแปดค่ะ ค่ะ เป็นชุดแรก มกราหกแปดชุดนี้เป็น ของเก๋ลำไยล่ะค่ะ ค่ะ เก๋ลำไยได้คำนวณแล้ว สูตรหลานสาวเพิ่นให้มาเฮ็ดล่ะค่ะ งวดที่แล้วตัวเลขของเพิ่น สูตรของหลานสาวให้มานะ กะเข้าอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราเบิ่งงวดที่แล้วก่อนก็ได้เนาะค่ะ อันนี้เป็นงวดที่แล้วค่ะงวดที่แล้วที่เพิ่นให้ สูตรมาคำนวณ เก๋ลำไยก็ได้คำนวณแล้ว งวดที่แล้วค่ะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเลขมันออก แปดหกสามเนาะค่ะเนาะค่ะ เก๋ลำไยจับมาหกแปดสามค่ะ เลขสามอยู่หลักหน่วยก็ถืออยู่เนาะค่ะเนาะแต่ เลขหกมันมาอยู่หลักร้อยค่ะ มันออกแปดหกสามค่ะ เลขจับคู่มาให้ สองตัวกะแปดสามกะมาอยู่ค่ะแปดสาม หกสามเนาะแต่ เลขล่างมันออกสองหนึ่งค่ะ เลขวิ่งได้มาสามกับหนึ่ง ไม่ได้จับสองหนึ่งมาจับมาแตาสามหนึ่งค่ะ จับมาแตาสามหนึ่ง สองหนึ่งไม่ได้จับเนาะแต่เลขวิ่งมาบน มาล่างค่ะ เลขวิ่งหนึ่ง เลขสาม เลขสามกับมาอยู่ค่ะ เลขสามสามบน มันออกแปดสามแต่เกลำไยจับแปดมาไว้ล่างเนาะเพราะว่าเลขวิ่งแปดมันมาล่าง ก็เลยจับเลขแปดสามมาล่างค่ะ แต่มันเข่าบน ก็ถือว่าเลขวิ่งเข่าหมดทุกตัวค่ะ ทั้งสามทั้งหนึ่งทั้งแปด ค่ะ เลขวิ่งสูตรคำนวณของเพิ่นนี่เกลำไยก็ยอมรับอยู่ค่ะ แต่จับคู่มากอะเข่าอยู่เนาะค่ะ จับมาเข่าอยู่ แต่มันอยู่ล่างค่ะ ค่ะ เดี๋ยวงวดนี้เรามาตามต่อกันอีกได้คำนวณไว้แล้วค่ะได้คำนวณไว้แล้วงวดประจำวันที่สองนี่แหละค่ะ งวดประจำวันที่สอง ค่ะ ประจำวันที่สองคำนวณไว้ ก็ยังบ่ทันได้มีเวลาลงค่ะเดี๋ยวเจ้ลำไยเปิดเบิ่ง แป๊บหนึ่งค่ะ คำนวณใส่กระดาษไว้ ค่ะเลขคำนวณ งวดนี้ได้เลขวิ่งมาค่ะเลขวิ่งมาเลขวิ่งบน กะสูตรบนก็ว่าได้ล่ะค่ะสูตรบน เฮ็ดออกมาแล้วได้เลขวิ่งมา สี่ กับหนึ่งค่ะเลขวิ่งบนได้มาสี่กับหนึ่ง สี่กับหนึ่งจับคู่ตามตารางตัวเลขก็จะมีอยู่ หนึ่งสี่ค่ะ อันนี้เป็นเลขวิ่งค่ะเลขวิ่งที่คำนวณได้ ค่ะ เลขวิ่งที่คำนวณได้ สี่กับหนึ่งจับคู่มาใหายไม่โยหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกค่ะหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งแปด สี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่แปดค่ะ ชุดบน สี่เจ็ดสี่แปด ชุดล่างค่ะเลขวิ่งล่าง เลขวิ่งล่าง เลขวิ่งล่างมากเก่าค่ะ เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ ค่ะเด่นไปที่เก้าค่ะ ล่าง เด่นไปที่เก้า เก้ากับศูนย์ เด่นไปที่เก้า จับคู่มาให้ หนึ่งเก้า เก้าสอง เก้าสอง สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ เก้าสี่ เก้าสี่ สี่หก เก้าสี่สี่หก สองศูนย์ค่ะ เลขล่าง เลขวิ่งล่าง ได้มาสองตัวค่ะ ศูนย์กับเก้า ศูนย์กับเก้า มีศูนย์มีเก้ามักสอบตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะงวดนี้ได้มาสองตัวค่ะ วิ่งล่าง ค่ะ ศูนย์กับเก้าชุดบน เด่นไปที่เลขหนึ่งค่ะ เลขวิ่ง ชุดล่าง มาเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ งวดที่แล้วเด่นมาแปดกับเข้าแปด งวดนี้เด่นไปศูนย์ค่ะ เด่นไปศูนย์ งวดที่แล้วจับคู่เลขวิ่งมาล่างค่ะ เลือกตัวเลือกมาตัวเดียวงวดนี้มาสองตัว เก๋ลำไยจับมาให้สองตัว แต่เด่นไปที่เลขศูนย์ค่ะ เด่นไปที่เลขศูนย์ เลขสามตัว เดี๋ยวเลขสามตัวห้าเบิ่ง เลขสามตัวไม่อยู่ สี่ ศูนย์ เก้า สี่ศูนย์เก้า หนึ่ง สี่ แปดหนึ่งสี่แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ สี่หนึ่งหนึ่ง เลข เน้นเลขเน้นสองตัว เน้นสองตัวจะเน้นไปที่ ชุดบน เน้นไปที่ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งสี่หนึ่งแปดชุดล่าง ชุดล่างเน้นไปที่ เก้าสี่ สี่ศูนย์ ค่ะชุดล่าง เก้าสี่สี่ศูนย์ ค่ะ ชุดนี้ก็เป็นสูตรหลานสาวเพิ่นให้มาล่ะค่ะ เน้นให้สองคู่ค่ะเน้นให้สองคู่บนสองคู่ล่าง ค่ะงวดประจำวันที่สองมกราเนาะสูตรหลานสาวเพิ่นให้มาเฮ็ดงวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็สิเห็นนำกันอยู่ค่ะงวดที่แล้ว อันนี้จะเป็นงวดที่แล้วค่ะเดี๋ยวเราเบิ่งงวดนี้ก่อน งวดประจำวันที่สองนี่ได้เลขวิ่งมาสี่กับหนึ่งค่ะเด่นไปที่หนึ่งเด้อค่ะเก๋ลำไยเน้นไปที่เลขหนึ่ง แต่ก็บ่รู้เนาะว่ามันจะมาตัวใดแต่มันมาสองตัวค่ะ มาสองตัว ค่ะอันนี้จะเป็นงวดที่แล้ว ค่ะเดี๋ยวให้เบิ่งไปนำกัน ค่ะงวดที่แล้วกับงวด ปัจจุบันเนาะให้เบิ่งไปพร้อมๆกันค่ะ งวดนี้เกลำไยให้เน้นไปที่เลขหนึ่งค่ะ งวดประจำวันที่สองเน้นไปที่เลขหนึ่ง งวดที่แล้ว เน้นบนเลขสาม แต่มันลงลาง แต่มันก็เข้าอยู่ค่ะเลขสามเนาะ เข้าทั้งหนึ่งทั้งสามค่ะงวดที่แล้ว งวดนี้ได้มาสี่กับหนึ่งค่ะสี่กับหนึ่ง เลขบนค่ะอันนี้ชุดชุดงวดที่แล้วเนาะ ก็เบิ่งแนวทางไปนำกันค่ะตัวเลขมันมาจังใดแบบใด อันนี้คือคำนวณมามันได้สามกับหนึ่งก็เข้าทั้งสามทั้งหนึ่งล่ะค่ะ แต่มันเป็นหนึ่งสองสองหนึ่ง สามมันออกเป็นสามแปดค่ะ แปดสามก็จับมาอยู่ค่ะสามตัวหกแปดสาม ล่างวิ่งแปดก็เข้าค่ะ แต่มันไปบนเนาะ เลขแปดสามมันไปบน ไปบน เลขหนึ่งมันลงล่างค่ะอันนี้คือตกเก่าอันนี้สุดใหม่ค่ะสุดงวดประจำวันที่สอง ได้เลขวิ่งมาหนึ่งกับสี่จับคู่มาให้หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งแปดสี่เจ็ดสี่แปดหกคู่ค่ะสุดบน เน้นสองคู่หนึ่งสี่หนึ่งแปด เด็กล่าง ได้มาศูนย์กับเก้า จับคู่มาให้หนึ่งเก้าเก้าสองสี่ศูนย์เก้าสี่สี่หกสองศูนย์ค่ะ หกคู่ เน้นให้สองคู่ค่ะเก้าสี่สี่ศูนย์ สองคู่ล่างเลขสามตัว สี่ศูนย์เก้าหนึ่งสี่แปดสี่หนึ่งหนึ่งค่ะ เลขสามตัว ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่สองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงวดที่แล้วค่ะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็เบิ่งไปนำกันค่ะอันนี้งวดที่แล้วเลขสามตัวก็แตกโต๊ดล่ะค่ะ แปดสามมาอยู่ค่ะ มันมันเป็นหกสามเนาะแปดหกสามเลขที่มันออก จับมาให้หกแปดสามค่ะเลขสามตัว งวดนี้ก็พิจารณาเบิ่งค่ะเก๋ลำไยก็เอามาตามสูตรล่ะค่ะ คำนวณได้ตัวใดก็เอามาบอกต่อค่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกะโศกๆมันๆนำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เก๋ลำไยก็ขอสวัสดีค่ะ